สี่เรื่องเสี่ยงหลุดโค้งนะครับในช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนะฮะเพื่อนๆครับมันจะมีสี่โค้งนะฮะที่ ต้องระวังนะครับในดวงชะตาของคนราศีมังกรนะครับมีอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับโค้งแรกคือเรื่องของงานนะครับที่มีแรงกดดันมากยิ่งขึ้นนะครับมันเหมือนกับ อาจจะต้องเร่งงานนะครับอาจจะต้องเจอภาวะนะครับที่ คนใช้งานนะครับหรือบางทีอาจจะต้องทำงานล่วงเวลานะฮะ หรือวันหยุดบางวันอาจจะต้องทำงานคือ มันจะเจอแรงกดดันที่เยอะขึ้นนะครับ มันเหมือนกับโดนโยนงานเพิ่มนะฮะจนรู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจเรานะครับฉะนั้นบางทีมันจะอึดอัดมันจะไม่ค่อยสบายใจ บางทีเราอาจจะต้องแบบบางเรื่องนะหาคนมาช่วยนะครับบางเรื่องหาคนมาช่วยบางเรื่อง ถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธหรือบางเรื่อง ที่ยังไม่จำเป็นต้องทำในช่วงที่เร่งด่วนนะฮะสมมติว่า สัปดาห์นี้มีเรื่องเร่งด่วนสองเรื่องนะฮะ เราก็ เอาสองเรื่องนั้นให้แบบเข้มข้นเลยนะฮะให้เสร็จก่อนเวลาก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราไปทำงานที่ไม่เร่งด่วนแต่มันชิวๆมันสบายใจดี ถึงเวลาไอ้งานเร่งด่วนมันแบบมันร้อนก้นนะฮะไฟลนก้นมันจะเครียดนะครับมันก็แรงกดดันเราจะรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจใช้ ไหววานใครก็จะยากหน่อยนะฮะแต่เพื่อนครับมันก็ยังดีอย่างนะฮะคือ ผมก็ดูผลลัพธ์นะครับในสิ่งที่เรา กดดันหรือเครียดหรือกังวลเนี่ยนะสุดท้ายก็จะ แก้ปัญหาได้ด้วยดีนะครับก็ให้สบายใจตรงที่ ผลลัพธ์ต่างๆถือว่าน่าพอใจนะครับมันมี มุมดาวนะครับที่เกี่ยวกับคนนะฮะในช่วงนี้ คนอาจจะขัดแข้งขัดขาขัดคอ คนอาจจะจับผิดหรือว่าคอยสังเกตการหรือคอย มาหาเรื่องหาราวนะครับบางทีเราจะเจอคนที่ ไม่ค่อยเข้าใจใน วิธีหรือขั้นตอนในการทำงานแต่ต้องทำงานร่วมกับเรานะฮะ เพื่อนว่าเหนื่อยไหมมันก็จะเหนื่อยถูกไหมครับนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ แสดงว่ากดดันแรงกดดันของงานมันจะทำให้ เราค่อนข้างจะเครียดนะครับแล้วเพื่อนรู้ไหมครับว่า ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องตัวเนื้องานนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าบางหลายๆท่านนะ เจอปัญหาเรื่องงานเนี่ย แทบครบทุกอย่างแล้ว แต่ที่เพื่อนๆจะเครียดอ่ะคือคนนะครับ คนที่ไม่เข้าใจงานคนที่สั่งงานที่ที่ไม่รู้ว่าแท้จริงหน้างานเป็นอย่างไร คนที่ เอางานหรือเอาภารกิจโยนมาให้ คนที่ทำงานแต่ปาก แต่ร่างกายแขนขาไม่ขยับและคนที่อันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ เอาดีเข้าตัวนะครับ เรื่องอื่นโยนให้คนอื่นเขาหมดนะฮะแล้วตัวเองเป็น center ทุกอย่างต้องผ่านตัวเองหมดทุกอย่างตัวเอง ถ้าไม่ได้ดั่งใจคนอื่นก็เดือดร้อนก็ต้องเอาใจใส่หรือต้องมาทำตามอะไรเงี้ยคือบางทีมันก็เหนื่อยกับเรื่องคนนะครับ แต่เพื่อนๆครับอย่างที่บอกครับว่า ไม่ต้องกังวลครับแล้วเราก็เจอมาหมดแล้วนะฮะไอ้เรื่องราวแบบนี้นะครับเดี๋ยวว่าเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยเพราะว่าบางครั้งอาจจะนอนไม่พอ บางครั้งอาจจะมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดต้องเคลียร์แล้วดันมาเรื่อง งานหรืองานประจำหรืองานส่วนตัวเนี่ยคือสิ่งที่เราทำให้เครียดแต่ว่าข้อดีคือผมดูว่าดวงสุดท้ายเราแก้ได้หมดหรือว่าจัดการได้หมดนะฮะให้สบายใจได้แล้วก็ ข้อต่อมาข้อสองนะฮะมันระมัดระวังเรื่องของชีวิตคู่ครอบครัวนะครับบางทีมันจะมีเหตุปัจจัย ให้ เหนื่อยใจบางเรื่องกับแฟนหรือครอบครัวนะครับบางทีจะมีขัดแย้งบ้างเข้าใจไม่ตรงกันบ้างเวลาไม่มีให้กันบ้าง ใช้เวลาไม่ได้บ้าง หรือบางทีก็จะเจอประเภทแบบ คุยอย่างนะฮะหรือว่า มีความคาดหวังนะฮะว่าแฟนทำอะไรให้ลูกหลาน คนในครอบครัวจะทำอะไรให้อะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องความอึดอัดใจ เกี่ยวกับครอบครัวหรือแฟนนะบางทีอาจจะเป็นสมาชิกของครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความกังวล ลึกๆอยู่บ้างนะครับหรือบางทีเราอยากให้คนในครอบครัวเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกับเรานะครับอยากให้คนในครอบครัวมีความผูกพันอยากมีเวลาให้คนในครอบครัวอยากให้ครอบครัวโอ้โห คือมีความอยากให้คนนั้นคนนี้คนโน้นนะฮะ มีปฏิสัมพันธ์ดีๆระหว่างกันหรือว่าดีๆกับเรานะฮะ หรือมีเวลาให้เราอะไรเงี้ยคือบางทีมันเป็นทำให้เราก็มีเรื่องน้อยใจนะฮะฉะนั้น เรื่องนี้บางทีมันก็บั่นทอนนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่แบบทิ่มแทงเราให้เจ็บเหมือนกับ คนหักหลังแทงข้างหลังเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่สะกิดใจทำให้รู้สึกแบบเหนื่อยๆท้อๆล้าๆแบบนี้มากกว่านะฮะคุณผู้ชมนะครับฉะนั้น เรื่องนี้เพื่อนๆครับแก้ได้อย่างนะฮะคืออย่าไปอย่าเพิ่งไปเครียด ตอนนี้เอาเรื่องงานก่อนตอนนี้เอาเรื่องเงินก่อน ตอนนี้เอาตัวรอดเรื่องของการงานหรือว่าภารกิจต่างๆทำให้เรียบร้อยหรือว่าภารกิจต่างๆเพราะว่า เรื่องครอบครัวเรื่องบ้านนะฮะยังพอ คุยกันได้ยังพอ มีเวลาในการช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับแต่ว่าเรื่องของงานนะฮะที่ทำอยู่บางทีมันมีเรื่องเร่งด่วนและมันมีเราอยู่ในสมการนั้นคือต้อง คอยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาในงานในออฟฟิศในบริษัทหรือว่าในโปรเจกต์นั้นๆนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปโฟกัสเรื่องงานกับเงินกันนะฮะ ข้อสามครับโค้งที่สามนี่เป็นโค้งเรื่องเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แล้วเพื่อนๆครับเป็นค่าใช้จ่ายที่ ไม่ได้เกี่ยวกับเราสักเท่าไหร่คือเราก็ไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยนะฮะแต่บางอย่างเป็นการจ่ายเพื่อใช้แทนคนอื่นนะครับ รับผิดชอบหนี้คนอื่นค่าใช้จ่ายครอบครัวที่เราต้องร่วมมือรับผิดชอบด้วยนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าเราตามความเป็นจริงมันมีรายจ่ายแบบนี้เกิดขึ้น บางทีอีกอย่างหนึ่งระวังการลงทุนโดยที่ไม่ได้เช็คละเอียดนะฮะ มันก็กลายเป็นว่า แม่ เกือบหลุดโค้งนะครับกลายเป็นลงแล้ว เกือบจะไม่ได้กำไร ฉะนั้นช่วงนี้ห้ามโลภนะฮะ ทำชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานตามความรับผิดชอบตามหน้าที่ที่เราต้องทำ ตามปกติไปนะฮะแต่ห้ามโลภเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความรู้สึก อยากลงทุนอยากลงทุนเพิ่มอยากได้กำไรอยากได้กำไรพิเศษคือมันจะกระตุ้นความอยากแล้วทำให้การทำงานการลงทุนแล้วมันทำให้การตัดสินใจผิดเพี้ยนได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเอาตามความเป็นจริง อีกอย่างครับมันจะมีรายจ่ายฉุกเฉินฉับพลันนะฮะของบางอย่างมันเสียหายพัง ต้องซ่อมนะครับและที่สำคัญผมก็ห่วง เรื่องของการใช้เงินเพื่อคนอื่นนะฮะแต่ถ้าเพื่อเพื่อคนที่รักเพื่อคนที่เราผูกพันเพื่อบุพการีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่โอเคนะถ้าใครที่เห็นว่า เป็นภาระหรือเปล่านะฮะผมมองว่าเป็นอย่างไรคือจำเป็น บางทีมันเป็นหน้าที่มันเป็นความผูกพันอะไรก็ว่าไปนะครับจะเป็นเรื่องของครอบครัวใครบางคนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นนะครับ ระวังมิจฉาชีพนะครับบางทีมาในทุกแบบมาขอหยิบขอยืมตังอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคนะครับ ข้อต่อมาครับอันเนี้ยก็เรียกว่าโค้งสุดท้ายนะฮะอย่างที่บอกว่าร่างกายมันใช้เยอะ นอนไม่พอมันก็ทำให้ป่วยนะครับ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมีความ สุขภาพมีปัญหาจากความอดทนเกินขีดจำกัด นี่ครับมันก็ป่วยนะครับโรคประจำตัวคือไม่ใช่แบบรุนแรงร้ายแรงนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับบางช่วงนะฮะสามวันดีสี่วันไข้บางช่วงที่โรคประจำตัว มันปะทุหรือกลับขึ้นมา หรือบางทีติดเชื้อคนได้ง่ายครับเราร่างกายภูมิคุ้มกันไม่ค่อยพอเพราะว่านอนดึกหรือว่าใช้ร่างกายเยอะนะฮะกำลังป่วยๆโทรมๆไปเจอคนที่ป่วยไม่สบายไอคอกแคกใส่ ป่วยเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้เวลาไปอยู่ใน สังคมหรือไปอยู่ที่ไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ เรียกว่า มันจะมีเหตุให้บั่นทอนร่างกายถ้าเราดูแลร่างกายดีๆนะฮะปัญหาต่างๆมันคลี่คลายมันจบลงไวนะฮะเพราะว่าร่างกายมันจะดันให้สมองเราคิดแล้วก็การพูดคุยความมั่นใจ หลายๆอย่างพลังมันจะมานะฮะฉะนั้นเพื่อนๆจุดกำเนิดช่วยดูแลดูแลร่างกายเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เลขสามเรื่องแก้ได้หมดนะฮะผมก็เล่าให้ฟังว่าเออสี่โค้งเนี่ย มันจะโค้ง สวิสวาร์บ้างนะฮะฉะนั้นชะลอชะลอนิดนึงอะไรที่มันเร่งเร่งหรือเร็วเกินก็ชะลอชะลอนิดนึง ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์อย่าตื่นตระหนกนะครับผ่านได้แน่นอนครับโอเคนะครับ สี่โค้ง ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มันแก้เรารู้ดวงเพื่อแก้ได้ไวนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ